เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิววงแหวน Miracle นะครับดูว่าสมมติต้องการ skin โอเคเรามาสรุปกันเลยดีกว่าอัตราออกมาอยู่ที่ สี่สิบ เอ้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนแล้วผมก็สุ่มมาแล้วนะครับผมก็ตอนแรกผมคำนวณผิดทุกคนตอนนี้ผมคำนวณถูกแล้วโอเค สมมติเรามาสรุปกันเลย สมมติต้องการ skin ของอ่าคาเฟนี่หรือว่าไอรีเนี่ยต้องสุ่มทั้งหมดประมาณ สี่สิบ กว่าครั้ง หรือว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คูปองนะครับแต่ว่าสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะมันจะเหลือประมาณ เจ็ดร้อย คูปองตอนแรกผมมี สามพันเจ็ดร้อย คูปองแล้วผมก็สุ่มไปหมดแล้วก็ได้มา สี่สิบสี่ อันนั่นเองนะครับสำหรับ skin ซากุระฟูบิคิของเวเรสกับ skin ของคิวเลนเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พัน คูปองทุกคน แต่ว่าลดโปรโมชั่นมาแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามพัน คูปอง สามพันสองร้อย คูปองนั่นเองนะครับสำหรับการสุ่มครั้งแรกนะแต่เมื่อการสุ่มอ่าเขาเรียกว่าการสุ่มแบบไม่ใช่ครั้งแรกอะนะไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้โปรโมชั่นจากไอเทมเงี้ยจะเหลือมา สี่พัน คูปองนั่นเองนะครับตอนนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะฮะก็สุ่มไปแล้วตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่า ผมจะสุ่มจนได้ skin ซากุระฟูบิคิของเวเรสเลยดีไหมนะอืมเพราะตอนแรกเนี่ยที่ผมกดสุ่มรัวๆเนี่ยผมคิดว่าสุ่มหนึ่งครั้งอ่ะมันหกคูปองที่ไหนได้สุ่มหนึ่งครั้งอ่ะสามสิบคูปอง กูเครียดเลย ไมเกรนนี่แทบจะขึ้น ไมเกรนขึ้นจริงนะโอเคผมก็กำลังคิดอยู่ว่าสุ่มดีว่าคาเฟนี่น่าสนใจเจ็ดร้อยคูปองอ่ะไอ้เหี้ยไปดู skin เวเลสแล้วมึงทุกคนขออนุญาตคือตังอ่ะเอาถามจริงมันพอไหมมันพอเว้ยแต่แบบจะเอาตังไปลงไก่นี้ขนาดนี้ทำไมวะมันต้องขนาดนี้เลยเหรอเวเลส skin เดียวตัวก็ไม่ได้ติด meta เวนเกตวอลรูเลอร์ดูดิเป็นยังไงวะอืมอืมอืมโอเคเป็นอย่างนี้เองเหรอเป็นอย่างนี้เองเหรอฮะมันไม่จัดแล้วนะถ้าจะสวยแค่เนี้ยไม่จัดแล้วนะเอาไงดีวะกูไม่เอาดีกว่า skin <laughs> ไม่คุ้มอ่ะทุกคนคิดแล้วไม่คุ้มอ่ะเพราะเดี๋ยว skin ใหม่ก็มาละเออเออ skin ใหม่ก็มาละพอผมเอาแค่นี้แหละ <laughs> เจอแล้วคูปองกูแม่งเกือบแล้วตอนแรกอารมณ์ชั่ววูบทุกคนผมสัตว์โบ๊ะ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 เฮ้ยโอ้โหบูคองก็มาวะปวดหัวไปหมดแล้วตอนนี้ไมเกรนจะขึ้นละพอพอก่อนพอก่อน <laughs> บูคองเดี๋ยวจัดไอ้พวกรูไอ้พวก skin Miracle ดีกว่าของบูคองนะเราแรกเลยแล้วกันนะ skin นี้คาเฟนี่ Cherry Blossom นะฮะจัดไปคาเฟนี่สวยวะปิ๊บปุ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 ๊บปิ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 ๊บปุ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 ้ยได้สวยสวยไอรีเนี่ยผมมี skin นี่แล้วเนาะจัดเลยแล้วกันทุกคน Cherry Blossom เรียบร้อยจัดเลยละกันคาเฟนี่ Cherry Blossom เด้อเสียไปเจ็ดร้อยคูปองด้วยความที่ไม่รู้ฮะแต่สวยอยู่ทุกคนว่าสวยอยู่โอเคอยู่นะครับเลยหกอันทำอะไรดีนะ อีกหกอันเนี่ยมันไม่ได้เนาะขาดอีกเท่าไหร่เนี่ยต่ำๆไม่มีเลยเหรอแล้วกูก็วู่วามไปไกลเชีย แม่งเอ้ย ถ้าเอา skin หนึ่งในนี้เนี่ยต้องเสียอีกประมาณ เอาไว้ก่อนนะเอาไว้ก่อนนะเอาไว้ก่อนนะเออไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวมันเสียเยอะกว่านี้จะไม่ดีนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะ
ชอบนะมึงชอบนิโกรไหมเหรอมึงชอบนิโกรไหมเหรอ
แบ่ง ไม่ ชอบแถบเอเชียดิ
เอาไงกู
เชี่ยแม่งเปิด
พี่เทนก็นี่เห็นไหมบอกแล้วปลามันชอบนิโกรทุกคนสุดานนี่คือแบบ
รู้จักประเทศสุดา
เท่าแขนนะ แค่ความใหญ่ก็เท่าแขนแล้วนะความยาวนี่โอ้โห ตั้งแต่ปากออกดากเลยอะบอกเลยว่าสุดยอด
ดูอ่ะ คนดูครับดูเอาครับใครทะลึ่งครับผมผม กูพูดว่าถึงจุดสุดยอดรับไม่ได้แต่นี่กูเท่าแขนนี่เฮียมึงดู
อะไร เฮ้ย
พี่เทนยังหลอกพาหนูไปกินหมู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พาเข้าห้องอยู่ไหมครับ อุ้ยน้อง ให้เกียรติพี่เทนบ้าง
เกินไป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 หน่อยนะนี่เกินไปหน่อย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 นี่เกินไปหน่อยนะเกินไปหน่อยเออแค่นั้นแหละ
บอกมึงไม่ เออ
เกินไปบางทีเกินไป พี่เทนชอบอ่านอ่านได้ถูกต้องตลอดเลยขอบคุณครับ เกินไปบางทีเกินไป
ไม่เห็นจะ แค่ตัว
ฮะ ตีป้อมทีเดียวตีป้อมทีมันจบได้จริงวัยรุ่น เอาจบจริงนี่จบแล้วนี่ จบแล้วนี่ผู้ชายไปเลย จบเลยนี่จบเลยนี่ไปให้ไวเลยไปให้ไวเลยวิ่งวิ่งเลยไกลแทงใครแทงไปเลย มาเหรอน้อง มาเหรอน้อง มาดิน้อง มาดิน้องเฮ้ยตีป้อมเฮ้ย เอาไม่
ตาย เพื่อนทำเทนทำดีเพื่อนทำไร
นี่ไงปายมันพูดเลยเทนทำดีเพื่อนทำไรเอา
ใช่ไหมเทน